ต้นอ้อ นั่งดื่มกาแฟอยู่ในบ้านพักของเธอที่เงียบสงบ มีแจ้งเตือนข้อความจากโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นข้อความจากเพื่อนสนิทที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน เพื่อนแนะนำโอกาสในการลงทุน พร้อมบอกว่านี่เป็นโอกาสของเธอ ใช้คำต่างๆนานาให้เธอลงทุน ต้นอ้อมองสมุดบัญชีเงินเก็บของเธอ และนึกถึงคำที่เพื่อนบอกว่าได้กำไรแน่นอน เธอจึงตกลงโอนเงินไป หลังโอนเงินไปได้3 วัน ต้นอ้อเริ่มไม่ได้รับการตอบกลับจากเพื่อน และเธอก็ได้พบข้อความจากคนอื่นในโซเชียลที่เตือนเรื่องการหลอกลวงลักษณะเดียวกัน ต้นอ้อรวบรวมข้อมูลทั้งภาพถ่ายข้อความสลิปการโอนเงินเพื่อไปแจ้งตำรวจ เธอตัดสินใจไม่ยอมแพ้และเดินหน้าแก้ไขปัญหา เพื่อนสนิทถูกจับกุมในที่สุด ต้นอ้อรู้สึกเสียใจและผิดหวังมาก เธอกลับมาที่บ้าน พร้อมเรียนรู้ว่า แม้ความไว้ใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ต้องมีความระมัดระวังในการตัดสินใจ โลกใบนี้เต็มไปด้วยโอกาสจริงๆ แต่ไม่ใช่ทุกโอกาสที่ปลอดภัย เราต้องใช้สติอยู่เสมอ